ขอให้เธอไม่เหลือใคร ขอให้เธอต้องร้อนรนจนทนไม่ไหวขอให้เธอเจ็บช้ำปางตายและขอสุดท้าย ฉันขอให้เธอกลับมา ฉันขอให้เธอกลับมา
และนี่คือวง The Bottom Blue นั่นเองนะครับซึ่งวันอาทิตย์นี้เนี่ยเขาจะมีการแถลงข่าวอัลบั้มใหม่ของเขาแล้ว
ครับ
โอ้
อัลบั้ม Baby Boom นะครับซึ่งจัดขึ้นที่โซนิกเอกมัยนะครับยังไงใครที่อยากจะไปร่วมงานเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ500
อืม ครับ
บาทแต่ว่าจะได้รับซีดีอัลบั้มล่าสุดของเขาก่อนใครแล้วก็ได้รับเสื้อยืดของ
ครับผม
Bottom Blue ด้วย
โอ้โหเรียกว่าพิเศษสุดๆเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปรับรู้เพลงกันในอัลบั้มในวันแถลงข่าววันนั้นอีกต่างหากด้วยใครสนใจครับจะ
ครับผม
ซื้อหาบัตรไป แถลงข่าวครั้งนี้ได้ยังไงฮะ
ครับก็ติดต่อได้นะครับที่ 0866606055 นะครับก็ติดต่อคุณแฟตนะครับเป็นทีมงานของสนามหลวงนั่นเอง
เนี่ย
ครับ
ใช่แล้ว
นะครับเอาล่ะพูดถึง The Bottom Blue แล้ว
ครับ
นะครับก็โยงเข้ามาช่วงนี้ของผมแล้วกันครับช่วง Take a Walk
อ๋อคุยไปเจอใครมาฮะช่วงวันนี้เอามาฝาก
นะครับ ก็เจอเขาดิครับแอมมี่นี่แหละฮะ
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อนี่คือเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นหนุ่มๆบ้าง
ใช่ครับเจอหนุ่มๆบ้างปกติเจอแต่สาว
ปกติเป็นแบบเป็นสาวๆตลอดอ๋อ
ครับผมวันนี้พาเขาไปที่ไหนฮะ
ๆนั่นแหละ ก็เดินเล่นที่ค่ายสนามหลวงของเขาเอง
อ๋อ
นะครับเพราะว่าช่วงนี้คิว
ไกลมากเลยนะฮะ
แอมมี่รัดตัวมากนะครับกว่าผมจะหาคิวมาได้เพราะเขาจะวางอัลบั้มแล้วไง
อ๋อแหมเป็นช่วงที่คล้ายๆภาพยนตร์เรื่อง
นะครับ
Paranormal Activity
ครับ
คือ
คือทุนต่ำแต่ว่าให้ภาพค่อนข้างประทับใจอารมณ์ประมาณนี้ก็เดินอยู่แถวตึกบ้างมสวบ้างอารมณ์ประมาณนี้
ทุนต่ำ เขาขายไอเดีย
โอ้ย
นะไม่ได้ใช้การทุนอะไรอย่างนั้นอ่ะไป
โอเค ครับ
จัดเต็มคุย
ดูครับชีวิตจิตใจของแอมมี่ครับหลังจากที่เขามีครอบครัวแล้วแล้วก็อัลบั้มกำลังจะวางแล้วตอนนี้เขาคิดอะไรยังไงบ้างนะครับกับช่วงนี้ Take a Walk ครับ
Take a walk.
สวัสดีครับอยู่กับคุยใน Live at G นะครับเดินทางถึงช่วงนี้ครั้งหนึ่งครับช่วง Take a Walk ครับช่วงที่ผมจะพาคุณไปเดินเล่นกับศิลปินนะครับเราจะมาดูว่าตัวตนของศิลปินนะฮะจะเป็นเหมือนในทีวีหรือเปล่านะครับและวันนี้ผมอยู่กับคนนี้ครับ ใครครับ
มี The Bottom Blues นี่ ขอให้เธอไม่เหลือใคร ขอให้เธอไม่พบรักที่จริงใจขอให้เธอ
เป็นยังไงบ้างครับชีวิตช่วงนี้ครับ
สดชื่น happy มีความสุขได้ทำดนตรีที่เรารักได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้มีคนที่เรารักมากที่สุดในจักรวาลคนนั้นคือลูกของผมเอง ช่วงนี้ผมแต่งเพลงก็เยอะเลยคุยแล้วตอนไหนตันๆก็ลองมีลูกอยู่ เราอยู่ที่ค่ายครับชื่อว่าค่ายสนามหลวง
นี่ PR ผม สดีค่ะ สบายมาก เป็นเก้าอี้ที่สั่งทำมาจากฝรั่งเศสไม่เชื่อ นี่เลยครับ ห้องนี้
แนะนำตัว
ครับ
สวัสดีครับ ผมดัตนะครับเป็นกีตาร์ครับ
ในนี้
เบนครับเล่นเบสครับ
ผมยีนครับตีกลองครับผม
นี่ทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ยืนดูมันเซ็นนะ
เพราะเราเซ็นกันเสร็จแล้ว
โรงพิมพ์เขาจะปิดแล้วรอมันเซ็นมันคือแพ็กเกจ
Limited Edition
limited อัลบั้ม2ของพวกเราครับ Baby Boom ซื้อเก็บไว้ไปแจกเลย
พี่เบนซ์ก็ปาเข้าไป100 กว่าแล้วนะฮะ
ใช่อันนี้มี100
ใช่ก็พี่เหมาไง
ครับ
ไม่งั้นไม่หมดนะเว้ย
แต่ก่อนผมทำเพลงขายงานแฟตครับ เริ่มคิดที่จะกล้าหาญมาส่งค่ายก็มาส่งที่นี่เลยด้วย demo 1 2 3 4 5 I love you ตอนนั้นเป็นพี่เต็กพี่เต็กก็เอาเลย เราเพิ่งไปเล่นงานแฟตมา ก็จะให้เราเซ็นตัว ใช่เซ็นบนเนื้อตัวอะไรเงี้ยผู้หญิงเนี่ย
แล้วเราเซ็นไหมฮะ
เซ็นเลยก็เอามือวางแล้วเซ็น
คนสนุกสนานมากคนเยอะมากร้องเพลงตามคนอะไรอย่างเงี้ยพอเล่นเสร็จปุ๊บถอดเสื้อให้เราเซ็นผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิง
ผมเล่นดนตรีทุกวันนี้มันมีความหมายขึ้น
ภูมิใจมากคือการที่มีสไตล์ดนตรีที่ไม่ค่อยซ้ำใคร
แล้วอยากวันหนึ่งอยากขึ้นเวทีนี่ได้เลยวันที่ไปออดิชั่นก็ทุกคนก็อยู่พร้อมกันหมดก็เขาก็เลือกผมก็เดอะวันทอมบูมนี่แหละครับผมได้ขึ้นเวที7สีคอนเสิร์ตแล้วก็ได้ขึ้นเวทีต่างๆที่ผมอยากเล่น
ผมก็ไปคุยกับลูกกับหลานผมได้แล้วว่าผมมาแต่งเพลงที่ควรร้องได้ทั้งเพลงหนึ่งเพลงในชีวิต คือตอนแรกเคยเครียดไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยมุมมองทางศิลปะเราเริ่มจะบิดเบือนด้วยคำว่าเพลงอย่างนี้จะได้เงินเหรอเพลงนี้ผับจะเล่นเหรอเฮ้ยแล้วมันจะขายเหรออะไรเงี้ย ผมกลับมาตอบตัวเองว่าที่ผมทำตรงนี้เพราะอะไรเพราะผมอยากมีความสุขเพราะผมอยากทำสิ่งที่ผมรักผมทำเพราะมันคือความสุขผมคิดว่าผม happy แล้วที่ได้ทำแต่อัลบั้มนี้ผมสู้เต็มที่ครับ Baby Boom พูดไปแล้วมันจะเหมือนฝันนะในหัวผมความฝันผมคือผม ได้นั่งทัวร์คอนเสิร์ตในรถบัสนอน ไปตาม music hall ต่างๆแล้วก็อยู่กับคนที่เขารักเพลงของเราคือตอนนี้ผมกำลังเริ่มทำครับเพลงภาษาอังกฤษมันก็ผิดๆถูกๆอะตามภาษาคนไทยแต่งอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอยากจะลองดูไปเล่นให้ฝรั่งดูไปเล่นให้ญี่ปุ่นดูน่าจะเป็นฝันสูงสุด
อร่อยไหมครับ
มัสมั่นไก่ร้านทัพพีครับ โปรโมทให้
โอเคครับแอมมี่อยู่ดีๆก็มาเดินเล่นด้วยกันครับเป็นยังไงบ้างครับ
ผมติดตามอยู่นะ Yim Music เนี่ย Live at G Take a Walk เนี่ยก็ขอให้รายการนี้ อยู่ไป คู่ศิลปินก็วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณคุณมาก
ครับโอเคครับกินข้าวให้อร่อยครับขอบคุณคนข้างหลังด้วยครับ Yeah.